สวัสดีครับ พบกับ BKK HES Channel นะครับ กับผมฟิลณัฐพลครับ กับช่วงใหม่ของรายการ รู้ยัง HUAWEI มีโปร สำหรับช่วงใหม่ของรายการของเราในครั้งนี้นะครับ เป็นการพูดถึงในส่วนของโปรโมชั่นประจำเดือนนั่นเองนะครับ เราจะมาแนะนำในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ในแต่ละเดือนนะฮะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเดือน October เดือนตุลาคมนะครับ จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่น HUAWEI MatePad Carnival นั่นเองนะครับ เป็นในส่วนของสินค้าตระกูลแท็บเล็ตตัวท็อปๆเลยนะ เอามาจัดสรรลดราคาในตัวโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ เป็นในส่วนของ MatePad Pro สิบสองจุดหก นั่นเองครับ สีนี้เป็นสี Matte Grey นะครับ ซึ่งสี Matte Grey เนี่ย โดยปกติแล้วราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหม ไม่แถมปากกาและคีย์บอร์ด แต่เนื่องจากว่า HUAWEI MatePad Carnival นะครับ เราจัดเต็มไปเลยแถมทั้งสองอย่างไปเลยจ้า ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็ปากกานั่นเองนะครับ เท่ากับว่าลูกค้าจ่ายแค่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือได้ทั้งเซตอย่างนี้เลยนะฮะ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปที่ตัวต่อไปดีกว่าตัวเป็นตัวท็อปอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนาดไซส์หน้าจอจะเล็กลงมาอีกนะครับ นั่นคือส่วนของ HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยกทัพนะครับมาทั้ง สอง สีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Matte Grey แล้วก็สี Ice Blue นะครับ ซึ่งสี Matte Grey เนี่ยปกติแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ในกล่องนะครับจะแถมในส่วนของปากกา M Pencil Gen สอง มาให้นะครับ แต่เนื่องจากว่าโปรโมชั่น HUAWEI MatePad Carnival นะครับ ก็คือแถมตัว Magnetic Keyboard ให้ไปเลย ถ้าว่าลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ก็คือได้ทั้งเซตแบบนี้ไปเลยจ้า นะครับ และสี Ice Blue ตามมาติดๆนะฮะ สี Ice Blue เนี่ย โดยปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม จะไม่แถมปากกาและคีย์บอร์ดเลยนะ แต่เนื่องจากว่าโปร HUAWEI MatePad Carnival นะครับ ก็คือแถมตัวปากกา M Pencil Gen สอง ไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวต่อไปเป็นส่วนของ MatePad สิบจุดสี่ นั่นเองนะครับ แต่เป็นแบบ แอล ที อี ใส่ซิมรองรับถึง สี่จี ด้วยกันนะครับ มาด้วยราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่แถม Magnetic Keyboard ให้ไปหนึ่งอันเลยจ้านะ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ จัดเต็มไปเลยนะครับสำหรับของแถมเนาะนะครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของเรานะครับ เป็น MatePad น้องเล็กนะครับ เป็นส่วนของ MatePad ที สิบ นั่นเองนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดไปเลยจ้า ห้าร้อย นะครับ เหลือที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับโปรโมชั่น HUAWEI MatePad Carnival นะครับ สามารถไปดูได้ที่ช็อป HES นะครับ ทั่วประเทศได้เลยนะฮะ มากไปกว่านั้นคือจะเป็นในส่วนของอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่เข้ามา support นะครับ HUAWEI Brand Month นะครับ ประจำเดือนตุลานี้นะครับผม ซึ่งสิ่งที่จะยกทัพมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังนาฬิกา หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ เป็นส่วนของนาฬิกาสมาร์ทวอชตัวยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Watch Fit นั่นเองนะครับผม ราคาเนี่ยปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดไปเลยจ้า เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ไปตัวต่อไปนะครับ ในส่วนของ HUAWEI จี ที ทู นะครับ แบบ Classic Edition นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดเหลือ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปเลยจ้านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนของสายหนังนะครับผมเรือตัวเรือนสวยมากอยากให้มาลองดูที่หน้าช็อปได้เลยนะครับขยับไปตัวต่อไปในส่วนของตระกูลหูฟังบ้าง Audio ของเรานะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะในส่วนของ FreeBuds สี่ นั่นเองนะครับซึ่ง FreeBuds สี่ เนี่ยทั้ง สอง สีไม่ว่าจะเป็นสี Silver Frost แล้วก็สี Ceramic White นั่นเองนะครับทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยราคาปกติเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะลดไปเลย หนึ่งพัน จ้าเหลืออยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับและตระกูลสุดท้ายก็คือตระกูลสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับยกตัวท็อปมาเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตัวใหม่ล่าสุดก็คือในตระกูล Nova คือเป็น Nova แปด ไอ นะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ไม่ลดราคาก็จริงแต่แถมของแถมจ้าไม่ว่าจะเป็นตัว car charge ซี พี สามสิบเจ็ด หนึ่งตัว แล้วก็ตัวกระเป๋าไปเลยจ้ะจัดเซตนี้ไปให้เลยในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับพร้อมกับตัว Nova แปด ไอ ไปเลยนะฮะและตัวสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้สมาร์ทโฟนตัวท็อปที่สุดนะครับนั่นก็คือส่วนนี้เลย ในส่วนของ HUAWEI Mate สี่สิบ Pro นั่นเองนะครับผมสมาร์ทโฟนตัวท็อปกล้องสุดปัง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวท็อปใหม่ล่าสุดนะครับผมของ HUAWEI ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาปกติอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แต่ว่าลดไปเลยจ้า สามพัน นะฮะ เหลืออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะครับมี สอง โปรโมชั่นหลักๆประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงมาติดตามดูว่าคราวหน้าจะเอาโปรโมชั่นอะไรดีๆมาแนะนำให้ลูกค้าอีกนะครับ ตามดูคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็ใต้ description นะครับ เราจะใส่พวก contact ร้านนะครับ ไลน์ โอ เอ ต่างๆ ของทุกสาขานะครับ ใน HUAWEI BKK ของเรานะครับผม สาขาไหนใกล้บ้านท่าน ทัก ไลน์ แอด ไลน์ แอดไปได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะสอบถามปัญหาต่างๆ หรือว่าในส่วนของสินค้าใหม่ๆ ก็ถามได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาแนะนำดีๆอีกนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ